คณะครูบาอาจารย์ ทั้งฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายฆราวาสคฤหัสถ์ทุกรูปทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของวัดศรีโสดา ของพระภิกษุสามเณร และเยาวชน เพราะเป็นวันที่เรามาพบปะกัน การที่ต้องมาพบปะกันก่อนที่จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและสายสามัญ ก็เพื่อ นักเรียนจะได้รับทราบว่าใครเป็นใคร ใครเป็นเจ้าวาดใครเป็น คณะครูบาอาจารย์ฝ่ายบรรพชิต ใครเป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาส เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักคุ้นเคย ซึ่งกันและกันแล้ว ก็ จะได้เริ่มดำเนินการ ด้านการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและสายสามัญ และด้านประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทั้งนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่นักเรียนเอง แก่วัดวาอาราม แก่พระพุทธศาสนา ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อวัดวาอารามส่วนรวม และทำเพื่อ ตัวเองด้วยอันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีการ ประชุมกัน โดยให้ท่านทั้งหลายมานั่งประชุมกันพร้อมเพรียงกันณสถานที่นี้ อันดับแรกที่สุดก็คือ นักเรียนจะได้รู้จักครูบาอาจารย์ อย่างหลวงพ่อ เป็นเจ้าวาด นักเรียนก็จะได้เห็นหน้าว่า องค์นี้เจ้าวาด ชื่อนั้นชื่อนี้ และนอกจากนั้นก็มีคณะครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระผู้ปกครอง ก็จะได้ รู้จักคุ้นเคย เมื่อได้รู้จักคุ้นเคยครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระแล้ว เราก็ตั้งใจ เคารพบูชา ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและสายสามัญ และนอกจากนั้นแล้ว ก็จะได้เห็นครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายฆราวาส ทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย ได้เสียสละงานทุกสิ่งทุกอย่าง มาตั้งมามาให้การศึกษาแก่ พระภิกษุสามเณร เพราะฉะนั้น พระภิกษุสามเณรนักเรียนวัดศรีโสดา จึงมีครูบาอาจารย์สองฝ่าย ฝ่ายพระภิกษุ และฝ่ายฆราวาส ทั้งสองฝ่าย ต่างก็เสียสละ เพื่อให้การศึกษาเล่าเรียน ประพฤติดีปฏิบัติชอบของนักเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นที่รู้จักคุ้นเคยครูบาอาจารย์ ต่อไปนี้ เห็นครูบาอาจารย์เดินไปที่ไหน หรือเจอกันซึ่งหน้า ก็ถวายความเคารพสักการะ ยกมือไหว้ ยืนหันหน้าเข้าหาครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นพระภิกษุก็ยกมือไหว้ ถ้าเป็นฆราวาสก็ ยืนเฉยๆ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ คณะครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายฆราวาส วันนี้จึงมีการประชุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ส่วนการศึกษาเล่าเรียนก็ดี การประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ดี ก็อยู่ที่ตัวนักเรียนเองมีส่วนร่วมอย่างสำคัญ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ว่าได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้มาศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและสายสามัญ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าคณะครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายฆราวาส เป็นที่เคารพสักการะของพวกเรา เจอครูบาอาจารย์ที่ไหน ก็ยกมือไหว้ถ้าเป็นพระสงฆ์ ถ้าเป็นคณะครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาส ก็ยืนหันหน้าเข้า ทักทายปราศัยตรงนี้เป็นต้น ถ้าพยายามตั้งใจทำอย่างนี้ ก็จะได้ชื่อว่า พระภิกษุสามเณรวัดศรีโสดานักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ มีความเคารพสักการะบูชา พระเถรานุเถระ คณะพระสงฆ์สาม พระสงฆ์วัดศรีโสดา และนอกจากนั้นแล้วถ้าฝ่ายเจอ คณะครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาสเราก็ยืนหันหน้า เข้าหาครูบาอาจารย์ทักทายปราศัยกัน ทำอย่างนี้ด้วยความเคารพ เมื่อมีความเคารพในหมู่คณะดังดังที่กล่าวมาแล้ว ก็จะทำให้การศึกษาเล่าเรียนก็ดี การประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ดี ของวัดศรีโสดาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นที่เคารพสักการะบูชา เป็นที่น่า เลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าพระสุพระภิกษุสามเณรเจอครูบาอาจารย์ เดินผ่านกันไปผ่านกันมาไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยให้ความเคารพสักการะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นความเคารพสักการะ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พวกเธอท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาบวชและมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีโสดา ซึ่งเป็นวัดที่ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นคนสร้างวัดนี้ขึ้นมา แล้วก็ คราวหลังมา ก็เอามาเปิดโรงเรียนสมเด็จพุทธชินวงศ์ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์ เป็นองค์แรก ที่มาเป็นครูบาอาจารย์ มา ใช้สถานที่แห่งนี้ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ และจะเป็นไปในนามอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์วัด เบญจมบพิตร และเจ้าพระคุณสมเด็จมหาราชมหาราชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ที่สุด ของประเทศไทย ก็ได้มา ให้ความรู้ความเข้าใจ เอาใจใส่ดูแลพระภิกษุสามเณรวัดศรีโสดา ถึงแม้ว่า ท่านทั้งสองจะล่วงลับดับขันไปแล้ว มรณภาพไปแล้ว เราก็ยังระลึกนึกถึงท่านอยู่เสมอ และคุณมีครูบาอาจารย์รูปอื่นแทนเป็นตัวแทนต่อต่อต่อ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เธอทั้งหลายได้มาศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยในสายสามัญณวัดศรีโสดาก็ถือว่า ได้พบ พระเถรานุเถระที่มรณภาพไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ก็เป็นที่ ปลาบปลื้มปิติยินดี เพราะฉะนั้นเจอพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่ หรือคณะครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่าย ฝ่ายบรรพชิต เราต้องยกมือไหว้ อย่าเดินผ่านกันไปเฉยๆอันนี้ เป็นธรรมเนียมประเพณี ส่วนคณะครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายฆราวาส ถ้าเจอกันที่ไหน เราก็ยืนเฉยๆไม่ต้องยกมือไหว้ คณะครูบาอาจารย์จะยกมือไหว้เอง อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ของพระพุทธศาสนาของวัดศรีโสดา วัดศรีโสดานั้นเป็นวัดที่ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นคนก่อสร้างขึ้น แล้วก็ตั้งชื่อ วัดศรีโสดา เพราะฉะนั้นการที่พวกเธอทั้งหลายได้มาอยู่ศึกษาเล่าเรียนที่นี่ ก็ได้รับความจะได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนา เรื่องวิชาการต่างๆ เราก็ไม่ลืม พระคุณของเจ้าคุณ ทั้งสองท่าน ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย เจ้าคุณสมเด็จพระชินวงศ์ และเจ้าคุณสมเด็จพระรัชมังคลาจารย์ อันนี้เป็นที่เคารพสักการะของพวกเรา ถึงแม้ท่านจะล่วงลับดับขันไปแล้วก็ตาม เราก็ลืมท่านไม่ได้ วันนี้เป็นวันสำคัญในชีวิตของพวกเรา มีการเปิดการศึกษา มีการ ถวายความเคารพสักการะบูชาคณะครูบาอาจารย์ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาส ก็เป็นกิจกรรมที่ เคยประพฤติปฏิบัติกันมา เมื่อได้เคารพสักการะอย่างนี้แล้ว ต่อไปเจอ เจอครูบาอาจารย์ที่ไหน อย่าวิ่งผ่านหน้าครูบาอาจารย์ ให้ยืนเฉยๆ ถ้าเป็นพระก็ยกมือไหว้ ถ้าเป็นฆราวาสก็ยืนเฉยๆ ให้ท่านเหล่านั้นเดินผ่านเราไป เป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพสักการะ นักเรียนวัดศรีโสดาเรา ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอฝาก เรื่องนี้ เรื่องเคารพสักการะบูชา หรือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ไว้ให้ดี วัดเราก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตการข้างหน้า และการศึกษาเล่าเรียนก็จะเจริญรุ่งเรือง อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่นักเรียน จะต้องประพฤติ ให้เป็นที่เป็นหลักเป็นฐาน ให้ครูบาอาจารย์ได้เห็น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เมื่อเข้ามาบวชนุ่งผ้าเหลือง เราเรียกกันว่าผ้ากาสาวพัส นุ่งผ้ากาสาวพัสแล้ว บวชเป็นภิกษุ บวชเป็นสามเณร เราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นศีล เป็นข้อวัดปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรอันหนึ่ง และนอกจากนั้นก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ทั้งสองฝ่าย ก็จะทำให้วัดวาอารามของเรา เจริญรุ่งเรืองด้วยความเคารพสักการะ เป็นที่เคารพนับถือ เป็นที่ เชิดชูบูชา ของสาธุชนทั่วไป อันนี้หลวงพ่อก็ขอฝากนักเรียนทุกรูป ทุกคน ขอให้ อย่าทิ้งเคารพสักการะ คณะครูบาอาจารย์ เชื่อฟัง ท่านสั่งสอนแบบไหน เราก็พึงปฏิบัติตามอย่างนั้น ถ้าหากเราทำอย่างนี้วัดเราก็เจริญรุ่งเรือง เป็นที่เลื่อมใสของคนทั่วไป แต่ถ้าหากว่านักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ไม่เคารพสักการะครูบาอาจารย์ เดินผ่านกันไปผ่านกันมา หรือ ไม่ทำกิจกรรมอะไรที่คณะครูบาอาจารย์สั่งสอนให้ วัดเราก็ จะเป็นไปในทางเสื่อม อันนี้หลวงพ่อขอฝากพวกเราทั้งหลายไว้ด้วย ว่าเราอยู่ด้วยความเคารพ เราอยู่ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ เราอยู่ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และสายสามัญ การศึกษาสองอย่าง หนึ่ง ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย มักธรรมพระธรรมชั้นตรีโทเอก เรียนธรรมประโยคหนึ่งสองสาม จนถึงประโยคเก้า อันนี้เป็นการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรวัดศรีโสดา ทั้งทั้ง ฝ่ายธรรมะและฝ่าย ฆราวาสวิสัยเหล่านี้เป็นต้น วันนี้ ท่านทั้งหลาย มาพบปะครูบาอาจารย์ และหลวงพ่อในฐานะเจ้าวาดก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี ที่เห็นลูกพระลูกเณร ตลอดถึงครูบาอาจารย์มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ขอให้ปฏิบัติตามนี้ หนึ่งตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัย สองตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและสายสามัญ สองอย่างนะ ศึกษาพระธรรมวินัยและสายสามัญ สามยึดมั่นในพระรัตนตรัย อ่า ซึ่งต้องเคารพสักการะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม้พระ พระพุทธจะมีแต่พระรูป เราก็เคารพสักการะ สี่ช่วยดูแลความสะอาดของวัดของโรงเรียน อันนี้สำคัญ ญาติโยมเข้ามาวัดศรีโสดา เห็นพระเณรเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย เห็นพระเณรตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เห็นวัดวาอารามสะอาดสะอ้าน ไม่สกปรกรกรุงรัง ญาติโยมก็ดีอกดีใจ แม้แต่ผู้ปกครองของพวกเราเอง เรามาเที่ยววัดศรีโสดาเขาก็ปลื้มปีติเป็นต้น แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดขอให้มีความรัก ความสามัคคีซึ่งกันและกัน ระหว่างนักเรียนด้วยกัน ก็เคารพกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ใครอายุมากกว่าก็เรียกว่าพี่เณร หรือพี่พี่เหล่านี้เป็นต้น การที่เคารพสักการะกันอย่างนี้จะทำให้วัดวาอารามเรานั้น เจริญรุ่งเรืองต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อขอฝากข้อความเหล่านี้ ให้แก่นักเรียนทั้งหลาย นักเรียน โรงเรียนสมเด็จพุทธชินวงศ์ นักเรียนโรงเรียนวัดศรีโสดา วัดศรีโสดานี่เป็นวัดที่สำคัญที่สุดที่ท่านพระพุทธเจ้าศรีวิชัยสร้างขึ้น สร้างก่อนจะขึ้นทาง ก่อนจะขึ้นดอยสุเทพ ก่อนจะขึ้นดอยสุเทพต้องพบวัดศรีโสดาก่อน ท่านพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยสร้างวัดศรีโสดา วัดสกิทาคา วัดอนาคามีและวัด พระธาตุ ข้างบน เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้แก่ลูกพระลูกเณร ส่วนหลวงพ่อนั้น เนื่องจากอายุมาก คงไม่มีโอกาสจะลงไปเยี่ยมพระเณร ที่อยู่ตรงนั้นตรงนี้ แต่ก็ฝากครูบาอาจารย์ ให้เอาดูแลเอาใจใส่ลูกพระลูกเณร เหมือนเป็นลูกเรา เหมือนเป็นญาติของเรา คนไหนพูดดีปฏิบัติชอบก็ขอยกย่องสรรเสริญ คนไหนทำไม่ดี ผิดพระธรรมวินัยและสายสามัญ ก็ขอให้ตักเตือน ซึ่งกันและกัน เหล่านี้เป็นต้นก็จะทำให้ โรงเรียนสมเด็จพุทธชินวงศ์ วัดเบญจมวัดศรีโสดา เจริญรุ่งเรืองต่อไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างดังที่กล่าวมาแล้ว ไว้ให้แก่คณะครูบาอาจารย์ และพระภิกษุสามเณรตลอดถึงฆราวาสทุกคน หลวงพ่อขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพร ให้คณะนักเรียนโรงเรียนสมเด็จพุทธชินวงศ์ และคณะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ก็หามยามร้ายอุปสรรคอันตรายต่างๆ ขอให้มี ความตั้งอกตั้งใจศึกษาเรียน และมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมขอสิ่งเหล่านั้น จงสำเร็จ แก่พระภิกษุสามเณรและครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกคนเทอญ